สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะตีหนึ่งแล้วนะครับ มาดูหมอกันในวันแรกของปีเลยนะครับ เราจะดูไพ่ทาโร่โดยจะแยกเป็น สองชุดนะครับ เราจะเอาไพ่ major เนี่ยฮะ มาดูเป็นไพ่ประจำปี สองห้าหกหก ของ ราศีต่างๆนะครับ แล้วก็แยกไพ่ minor อีก ห้าสิบหก ใบมาดู ดวงประจำเดือนของเดือนมกรานี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสับไพ่แล้วมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็สับไพ่มาแล้วนะครับ เราจะเริ่มดูจากราศีมังกรไปยังราศีธนูเลยนะครับ ทางซ้ายของผมเนี่ยเป็นไพ่ major นะครับ เรามาดูว่าราศีมังกรได้ไพ่ประจำปีอะไรนะครับ High Priestess นะครับ แสดงว่าชาวราศีมังกรปีนี้เป็นปีแห่งการเรียนรู้ศึกษาความรู้ต่างๆนะครับ มีโอกาสดีอย่างมากถ้าชาวราศีมังกร ถ้าคนที่จบปริญญาตรีจะต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ ศึกษาเรื่องใดให้รู้ลึกรู้จริงนะครับ เอ่อ เป็นปีที่อาจจะไม่ค่อยขยับเขยื้อนอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า จะศึกษาอะไรแล้วก็ลงลึกในลงลงลึกในเรื่องนั้นนะครับ เรามาดูว่าเดือนมกราคมของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมังกรเดือนมกราได้ไพ่สี่ดาบนะครับ สี่ดาบเป็นการพักฟื้นอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ เป็น เป็นเดือนแรกของปีของปีนะครับ ยัง ยังไม่ควรจะขยับขยายเริ่มโปรเจกต์ลงทุนอะไรมาก พักเป็นเดือนที่ควรจะพักหลังจากเหนื่อยมาในปีหกห้าสักเดือนหนึ่งก่อน แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่การงานการเงินความรักน่าจะไปเริ่มตอนกุมภาพันธ์ดีกว่านะครับ ต่อไปราศีกุมนะครับไพ่ประจำปี ได้ไพ่ The Lover นะครับ The Lover แทนถึงการตัดสินใจที่สำคัญของชีวิต แสดงว่าปีสองห้าหกนี้ชาวราศีกุมเป็นปีที่ต้องตัดสินใจ ให้ดีนะครับกับเรื่องสำคัญในชีวิต หรืออาจจะเป็นปีที่ มีความรักเข้ามาหาสำหรับคนที่โสดมาในปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ก็จะได้พบความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดือนมกราคมของชาวราศีกุม ได้ไพ่สี่คทาสี่คทาแทนความมั่นคงนะครับ จะได้งานมั่นคง จะได้บ้านได้รถทรัพย์สินใหญ่ๆนะครับ เป็นเดือนแรกที่ดีของของชาวราศีกุมเลยนะครับ ต่อไปชาวราศีมีนนะครับ ไพ่ประจำปี The Moon นะครับ The Moon อาจจะเป็นปีที่ชาวราศีมีนมีความคลุมเครือกับชีวิตนะครับ ยังไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะเราจะเลือกทางชีวิตทางด้านไหน แต่ว่าอย่างน้อยอะไรคนที่ทำงานด้านเอ่อ ใช้งานศิลปะใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์อันนี้ก็ถูกโฉลกมากสำหรับปีสองห้าหกของชาวราศีมีนนะครับ เดือนมกราคมของชาวราศีมีน ได้ไพ่สิบเหรียญดีมากเลยนะครับ แสดงว่าชาวราศีมีนเป็นชาวราศีที่ได้ผลประโยชน์ทางการเงินที่ดีมากนะครับ อาจจะได้เงินโบนัสเยอะนะครับ มีทรัพย์สิน จากครอบครัวสามารถไปต่อยอดทำธุรกิจได้นะครับ ต่อไปชาวราศีเมษไพ่ประจำปีได้แก่ The Devil นะครับ The Devil ก็คือซาตานนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ อาจจะเป็นปีที่คุณอาจจะถูกพันธนาการตกอยู่ใต้อิทธิพลอะไรบางอย่าง ซึ่ง เอ่อมันก็ไม่ใช่เลวร้ายเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้น คือถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่คุณสามารถควบคุมได้เช่นสมมติเป็นความขี้เกียจของคุณไม่อยากลุกมาทำอะไรอันนี้ก็ต้องแก้ที่ตัวคุณเองนะคำความมีวินัยความทำสิ่งที่ดีต่อชีวิตคุณคุณก็อาจจะล้นหลุดพ้นจากพันธนาการนี้ออกมาได้นะครับสำหรับชาวราศีเมษเดือนมกราคมของชาวราศีเมษ ได้ไพ่ ราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยถูกโฉลกกับผู้หญิงนะครับถ้าคุณผู้ชายชาวราศีเมษอาจจะเป็นไปได้ว่า จะได้รับความช่วยเหลือนารีอุปถัมภ์นะครับจากผู้หญิงแต่ถ้าเป็น ผู้หญิงชาวราศีเมษอยู่แล้วก็จะเป็นที่รักใคร่มีคนมาชอบพอนะครับก็เป็นเดือนที่ดีนะครับต้นปีของชาวราศีเมษต่อไปชาวราศีพฤษภ ไพ่ประจำปีเป็น The Tower นะครับ The Tower อาจจะไม่ดีนะครับเป็น ไพ่ที่จะรู้สึกว่าเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในทางไม่ดีกับชีวิตแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีนะฮะ The Tower แสดงว่า ความล้าหลังอะไรที่มันไม่อัปเดตมันก็คงจะต้องถูกทิ้งไปตามกาลเวลานะครับบ้านที่มันเก่าก็จะต้องพังและสร้างมันใหม่งานที่ธุรกิจไหนที่มันไปต่อไม่ได้แล้วเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่เราไม่สามารถยึดติดยึดติดกับธุรกิจเดิมๆหรือสถานที่อยู่เดิมๆที่มันเสื่อมไปตามกาลเวลาได้นะครับ ชาวราศีพฤษภเดือนมกราได้ไพ่แปดถ้วยมันก็สอดคล้องกันเลยนะเริ่มต้นเดือนแรกนี่ก็ ต้องเดินทางออกจากชีวิตรูปแบบเดิมๆครับอาจจะเป็นเรื่องความรักหรือการงานก็ได้ที่ เมื่อมันมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วไปต่อไม่ได้ก็ต้องเดินถอยออกมาเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับ ต่อไปชาวราศี เมถุนไพ่ประจำปีได้ไพ่ The Empress อันนี้ดีมากนะครับเป็นไพ่ที่อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะของคุณผู้หญิงชาวราศี เมถุนนะครับคาดหวังการตั้งครรภ์ก็จะมีบุตรสมปรารถนานะครับคาดหวังความรักก็จะได้พบรักที่ดีในปีนี้นะครับ เดือนมกราของชาวราศีเมถุนได้ไปหกถ้วยนะครับหกด้วยหกถ้วยเป็นการย้อนกลับไปหาอดีตนะครับเช่นคุณอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าๆเอ่อแม้กระทั่งคนรักเก่านะครับหรือว่าอาจจะได้กลับไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เคยทำไว้ในอดีตแต่ว่ายังทำไม่สำเร็จได้กลับไปหามันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปชาวราศีกรกฎไพ่ประจำปี The Star ดีมากนะครับชาวราศีกรกฎปีสองพันห้าร้อยหกจะเป็นปีที่สมหวังคิดอะไรสมปรารถนานะครับง่ายๆเลยเดือนมกราคมของชาวราศี กรกฎได้ไพ่อัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญเนี่ยคืออาจจะแทน มีตัวช่วยทางการเงินมีที่ปรึกษาเรื่องการเงินที่ดีนะครับหรือสำหรับคุณผู้ชายที่เป็น อออยู่ในวัยหนุ่มในวัยทำงานก็จะมีโอกาสหาเงินได้ดีเก็บเงินได้ในเดือนมกราต้นปีนี้เลยนะครับ ต่อไปราศีสิงห์ ไพ่ประจำปี The Strength นะ The Strength เป็นปีที่คุณจะต้องผ่าน ความท้าทายทางด้านจิตใจต้องเข้มแข็งและถ้าคุณผ่านมาได้ปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับคุณนะครับ ต่อไปเป็นไพ่ประจำเดือนมกราคมของชาวราศีสิงห์นะครับ อันนี้ได้ไพ่สองคทานะครับสองคทา ก็จะแทนว่าคุณจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับถ้า การทำงานก็จะได้ไปดูงาน ที่ไกลๆอาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้ฮะได้ มีความรู้ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆที่เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีของชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อไปชาวราศีกันไพ่ประจำปีได้ไพ่ The Chariot นะครับ ปีนี้เป็นปีแห่งการต่อสู้เอ่อต้องฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ ต่อสู้ที่จะสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงานเรื่องครอบครัวความรักนะครับ เดือนมกราของชาวราศีกันได้ไพ่เก้าเหรียญดีมากนะครับ แสดงว่าการเงินดีเป็นอีกราศีหนึ่งที่อาจจะได้รับโบนัสดี ได้รับผลประกอบการดีจากปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ จะทำให้มีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นมีทรัพย์สินที่ความเป็นอยู่ที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีกัน ต่อไปเป็นไพ่ประจำปีของชาวราศี ตุลนะครับ ได้ไพ่ Justice เป็นปีที่ดีของชาวราศีตุลนะครับ ก็ชาวราศีตุลก็มี สัญลักษณ์เป็นตาชั่งอยู่แล้วได้ Justice ก็ถูกโฉลกมากนะครับ เป็นปีที่จะได้รับความยุติธรรมการเซ็นสัญญาผลตอบแทนต่างๆในการทำงาน ก็คุ้มค่าคุ้มเหนื่อยนะครับ แล้วก็ชีวิตดำเนินไปบน ความ balance นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักนะครับ เดือนมกราคมของชาวราศีตุลได้ไพ่สี่เหรียญนะครับ เป็นเดือนที่จะบอกว่าต้องประหยัดก็ได้นะครับ ใช้เงินอย่างอดออม แต่ว่าในทางหนึ่งก็มีโอกาสนำเงินที่ได้มา อาจจะเป็นเงินเก็บหรือรายได้ที่มันเข้ามาในเดือนมกราเนี่ยไปลงทุนให้ผลงอกเงยในเดือน ต่อๆไปนะครับ ต่อไปเป็นไพ่ประจำปีของชาวราศีพิจิกนะครับ ได้ไพ่ Hierophant นะครับ เป็นไพ่ที่ดีเหมือนเป็นไพ่พระคุ้มครองนะครับ มีอะไรก็จะแคล้วคลาด มีผู้ใหญ่คอยแนะนำก็เป็นชีวิตที่ มีความสุขนะครับ สงบร่มเย็นของชาวราศีพิจิกในปี สองห้าหกหก นะครับ เดือนมกราของชาวราศีพิจิก ได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับ อัศวินดาบนี่อาจจะมี ตัวช่วย ในเรื่องเป็นที่ปรึกษาในเรื่องการตัดสินใจทำอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการลงทุนนะครับ หรืออาจจะบอกใบ้ว่าคุณอาจจะต้องกล้าที่จะตัดสินใจลงทุนแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จนะครับ สุดท้ายราศีธนู ได้ไพ่ประจำปีเป็น The Emperor อันนี้ดีมากนะครับ ถ้าอยู่ในองค์กรก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับสูงนะครับ หรือในครอบครัวก็มีความเป็นผู้นำครอบครัวสามารถดูแลนำพาครอบครัวได้ดีนะฮะ เดือนมกราคมของชาวราศีธนู ได้ไพ่ห้าถ้วย อันนี้อาจจะเป็นไพ่ที่ดูไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรแล้วอาจจะคาดหวังมากไป บางทีก็อาจจะได้สิ่งที่มันตอบกลับมาไม่ไม่ได้ดีนะครับ หรือเป็นหรือเรื่องความรักก็เหมือนกันนะครับ บางที เรามีความรักมีคู่ที่ดี แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรถูกใจทุกอย่างนะครับ แต่ก็ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในปี สองห้าหกหก นะครับ สวัสดีครับ